สวัสดีค่ะ บอนสีบ้านน้องเต้าหู้ สวัสดีผู้ที่รักบอนสีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ จะพามาชม ท้าวไกรสอนค่ะ กุ้งว่าเป็นบอนที่แบบว่าเลี้ยงง่ายมากๆ แล้วเขาก็เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ อันนี้ใบล่าสุด อันนี้เป็นต้นจอมนะคะ ตอนแรกเขาจะเป็น แล้วก็จะเป็นเขียวๆลายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเป็นสีส้ม แล้วก็กลายมาเป็นสี แบบเหมือนอมม่วงๆเลือดหมู คือเปลี่ยนสี ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เหมือนกันทุกใบ ก็แบบว่าแปลกดี มีลุ้น อันนี้ก็เป็นแบบ กรุงเก่าหรือไงเนี่ยค่ะ ลืมชื่อ เพิ่งฟื้นค่ะ เพิ่งงอก เขายุบไป แล้วก็ วันนี้แม่กุ้งก็ มาเคลียร์บอนสีนะคะ ที่ว่าอยู่ในอันเนี้ยค่ะ อยู่ในกระซุ้มเนี่ยค่ะ ถ่ายไกลๆขาดหมดแล้ว เคลียร์ได้แบบว่านิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกต้นที่สวยๆมาแบ่งนะคะ ก็มีเยอะนะคะ มีหลายอย่าง ไก่มเหสวน อันนี้ไก่ ไก่แก้วตาเสือ ต้นนี้รู้สึกว่าจะเป็น พิษณุโลกสองหรือสุ- สุโขทัยสองนี่แหละค่ะ ก็ เคลียร์มาได้แบบ ต้นขนุนค่ะ ค่ะ ก็แบบว่าต้นไหนโทรมๆก็แบบว่าตัดใบทิ้งไปเลยบ้าง ใบเกี่ยวกัน ต้นนี้ก็เป็นทวีลาภยัง ยังพอได้อยู่ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นลนลำพักค่ะ เหลือใบเดียว ต้นนี้พญาเสือดำมีแบ่งนะคะ แต่เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาแจ้งราคาอีกทีนึง ต้นนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนดินใหม่ให้ใหม่ โดยล้นฟ้านี่เลี้ยงง่ายมากๆเลย มีเยอะนะคะลนพัก นี่ค่ะลนพัก แต่แบบว่าเนี่ยค่ะเขาเขาชักยอด เพราะว่าหนาว คือบอนถ้าเป็นแบบว่าถ้ากัดสีแบบนี้แล้วนะคะแสดงว่าเขามีหัวใหญ่แล้วค่ะ ถึงว่าจะใบไม่เยอะก็มีหัว อันนี้นางสวาหะ มีผู้เฒ่าเฝ้าเรือนสอง มีเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ายังไงเดี๋ยวมาแจ้งราคาเพราะว่าต้องเคลียร์ออกมาก่อน อันไหนไม่สวยก็ยังไม่ขาย <laughs> อันนี้ผู้เฒ่าเฝ้าเรือน มีหนุมานหักด่าน หนุมานขัดสมาธิ หนุมานสืบมันคา เนี่ยค่ะที่เขา เขาบอกว่ามาแบบว่าชักยอดเลยอันนี้รณพักค่ะเนี่ยค่ะ พอมาเจอฤดูหนาวยอดใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาจะเล็กนิดเดียว แต่ถ้าอย่างเงี้ยค่ะคือแบบว่าหัวใหญ่แล้วค่ะ แม่กุ้งดูหัวแล้ว นี้ ราหูอมจันทร์ หนุมานเข้าเฝ้า มีเยอะนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทางนี้ นี่ก็เคลียร์ได้นิดนึงแล้วแบบว่าเอายา เอายาสตาร์เกิลจีใส่นะคะเพราะว่าเหมือนจะมีเพีย ใบแดงๆนั่นคือจัง นี่ค่ะจังหวัดตรัง ต้นนั้นก็เป็นลูกไม้ตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะที่คลิปแรกอะค่ะ ยังอยู่ค่ะ ลูกไม้สีชมพู ต้นนั้นคือกุมภกันรับหอกต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็แบ่งมีแบ่งไปทำจำนวนนิดนึง ยังไม่ได้เปลี่ยนดินเขา ตรงนู้นแดงๆนั้นน่าจะเป็นขุมทอง ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนสอง ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมีสองแบบนะคะ ที่บ้านน้องเต้าหู้มีสองแบบ นี้ นางแก้วกิริยา ต้นนี้ธิดาสวรรค์ กิรินี ตับนางสงกรานต์ก็มีประมาณสามสี่ สามสี่ชื่อนะคะ เดี๋ยวพามาดูทางนี้ค่ะ นะคะ กุ้งก็จะปล่อยแบบเหมือนปล่อยโล่งไว้ เอาไว้กันใบขนุน ขนุนมีลูกนะคะ ลูกใหญ่ กล้วยด้วย นี่ค่ะ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยที่ไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่ เพราะว่าเอามาวางทีหลัง ด้านนู้นนะวางก่อน วางก่อนแล้วก็โทรม นะคะ มีอะไรน่าเยอะเลยค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยมาแจ้ง จำไม่ เวลาถ้าถ้าพูดอย่างเงี้ยจะจำไม่ค่อยได้ นะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ มีในเมืองนะคะ นี่ต้นใหญ่ นะคะ อยากได้ก็ บอกมานะ แม่กุ้งก็คือแบ่งไม่แพงหรอกค่ะ แต่ว่าเป็นบอนแบบ คือไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าบอนมีหัวทุกต้นเลย คือบอนนานมากแล้ว ไม่ได้ขายเลยค่ะ แล้วที่แม่กุ้งบอกว่า จะพามาดูสูตรนะคะ <laughs> สูตรแบบว่า คือคิดคิดคิดแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีสูตรตายตัว ก็คือ เดี๋ยวแม่กุ้งจะมา เนี่ยค่ะ อันนี้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ทำเองนะคะ แล้วก็กากน้ำตาล เนี่ยค่ะ ก็ กุ้งก็เอามาหมัก เนี่ย เนี่ยค่ะ หมักรวมกันไว้ค่ะ เราแบบมีขี้วัวสองกระสอบ ขี้แพะสองกระสอบ แล้วก็ อ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ สี่ห้า ขวดนะคะ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวแบบว่าถ้ามีก็ทยอยมาใส่ ถ้าเกิดว่าหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นมเปรี้ยวนม นมอะไรก็ได้ค่ะ นมจืดนมอะไรอย่างเงี้ยได้หมด แล้วก็ น้ำซาวข้าวที่แบบ เราหุงทุกวันเราก็เอามาเททุกวัน ก็ แล้วก็มีใบใบก้ามปูด้วยนะคะ แล้วก็ใบมะขาม ตอนแรกก็แม่กุ้งก็คิดว่าแบบว่าจะ หมักเอาไว้แล้วก็ เหมือนเอาไปตากให้แห้ง เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะตากให้แห้งแบบเนี้ย อันนี้ใช้ไปแล้วบางส่วน นะคะ ฝนตกมาไม่แห้งตรงตรงนั้นเอาไปใช้แล้ว นะคะ ก็จะมีใบมะขาม ใบ ใบมะขามนี้ก็คือว่าคนข้างๆบ้านเขากวาดมาให้ค่ะ แต่ว่าใบใบก้ามปูต้องซื้อ ก็ใส่ไปมีอะไรก็ใส่ไปไม่มีสูตรตายตัวค่ะ มีเยอะก็ใส่เยอะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งค่ะแม่กุ้งก็แบบว่าเอ๊ะ เห็นมันมีน้ำอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็เลยแบบเอ๊ะ ลองแบบว่า อย่างเงี้ย ตักไปผสมแบบผสมน้ำค่ะ แล้วก็เอาไปลด ลองลดดู ผลปรากฏว่าแบบอุ้ย แบบงามแบบว่าเห็นแบบว่าชัดเลยแบบ ก็เลยแบบ โห เดี๋ยวมาพาไปดูผลงานนะคะ คือพอตอนนี้น้ำตรงนี้มีไม่ไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็เลยเอา อันเนี้ยค่ะ เอาที่เราหมักไว้ตักมาใส่ ตักมาใส่ถังอย่างนี้แล้วก็เติมน้ำแล้วก็เอาไปลดตักน้ำไปลดค่ะ เนี่ยค่ะ คือว่าน้ำมันไม่มีเยอะ เลยต้องแบบ เอาวิธีนี้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะ อันนี้ก็ใส่ถุงไว้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปิด ยังไม่ได้เคลียร์ ไม่มีที่เก็บอะค่ะตอนแรก ตอนแรกยังไม่ได้ทำที่เก็บ ก็เลยเอาไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะรถทั้งนั้นเลยตอนแรกแบบว่าโอ้โห โซมาก รถไปประมาณสัก น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ปราสาททอง ขึ้นมาเลย ต้นนี้ บอนเก่าไม่ทราบชื่อค่ะ แล้วก็ มีอะไรอันนั้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะลืมชื่อ ตรงนั้นจะเป็น สยามนนทเขต นี่ค่ะ สยามนนทเขต สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ย ชอบมากเลย หลอดใหม่ก็มาแล้วค่ะ หลอดอ้วนเลยค่ะ ไก่ทองประเสริฐก็เพิ่งมา นี่ก็เพิ่งเพิ่งมาค่ะ ต้นนี้ตอนแรกก็แบบอู้แย่เลยค่ะ แบบอู้ไม่สวยเลย มันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่เขาโทรมด้วย เขาชื่อเมืองพาสารค่ะ ต้นเต็มเลย นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน นี้ไม่รู้ว่าเขาเหมือนตอนได้รับมาเขาบอกว่ามหาเทพ ไม่รู้ว่าแบบเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ เนี่ยค่ะแบบโอ้ย งามแบบต้นแข็งแรงขึ้นเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อ นะคะ แต่ต้นนี้ก็ ศิลาศิลาหุ้มทองตั้งแต่แบบยุคแรกๆเลยอะค่ะ อุ้ยลวงไป ศิลาหุ้มทองยุคแรก หน้าดั้งเดิม แต่แม่กุ้งก็มีแบ่งนะคะศิลาหุ้มทองแต่เขาไม่เหมือนกันหรอกค่ะมีหน้าเขียวหน้าอะไรก็ไม่รู้ แบบโอ้ยมั่วเลย เนี่ยมันใบแข็งแรงขึ้นมาเลยแบบโอ้โหดีใจ เมืองภาษานนะยังไม่มีไม่ได้ทำจำนวนนะคะแต่ถ้าเกิดแบบนั้นดูว่าจะแบบ แยกหน่อ ถ้าพี่เผื่อใครอยาก รับไปเลี้ยงนะคะ ค่ะแม่กุ้งมีหลายอย่างนั้นปราสาททองก็มีนะคะปราสาททองเป็นปราสาททองแยกหน่อ มาชมตรงนี้อีกนิดนึง <laughs> เอาใจช่วยเอาใจช่วยบอนสีบ้านน้องเต้าหู้ด้วยนะคะ <laughs> ทำคนเดียวค่ะแม่กุ้งอ่ะ ตรงตรงด้านนี้พ่อบ้านทำให้ต่อมาแต่ว่าช่วงตอนไอ้ตรงหน้าแม่กุ้งทำเอง ทำกันคนละครึ่งค่ะ เนี่ยช่วงที่แม่กุ้งทำเองที่มันจะขาดขาดนะคะ เนี่ยช่วงเนี้ย เนี่ยค่ะจะบอกจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า สมมติว่าเราได้ไปใบเดียวแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องแบบว่า แบบ เสียใจหรืออะไรนะคะเพราะว่าเขามีหัว ดูที่แบบว่าเขากัดสีอะค่ะต้นนี้คือรณพักษ์นะคะ เนี่ยนี่แม่กุ้งเปลี่ยนดินแล้วเดี๋ยวจะเอาไปไว้ เอาไปไว้รวมตรงนู้น เดี๋ยวค่อยมาค่อยมาทำคลิปแบ่งอีกทีนึง ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วค่ะ นกบินเต็มเลยค่ะ ก็ วันนี้ก็พา เพื่อนๆคุณลุงคุณป้าพี่น้องที่รักบอนสีนะคะมาชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ แม่กุ้งนะคะบอนสีบ้านน้องเต้าหู้ด้วยนะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาแบ่งค่ะแบ่งไม่แพง แต่คือรับไปนี่รับแบบว่ารับประกันได้เลยค่ะว่ามีหัวทุกต้นนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ